สวัสดีครับ ตอนนี้ ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะฮะ
Thank you for attending today's match.
วันนี้จะพาเพื่อนทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
Will you please welcome Liverpool and Tottenham Hotspur?
ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม
Tottenham Hotspur lineup today.
เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ
Number one,
เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ
Hugo Lloris.
เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีม
Number four, Toby Alderweireld.
หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับผม
Number fifteen,
ซึ่งการจำลองการแข่งขันแมตช์นี้ขึ้นมา
Eric Dier.
ผมใช้เกม FIFA 21 นะครับตั้งค่าให้
Number seventeen,
เอไอ
Moussa Sissoko.
แข่งเอง โดยผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะ
Number five, Pierre-Emile Højbjerg. Number nine,
รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับผม
Gareth Bale. Number seven,
ซึ่งรายชื่อนักเตะที่ผมส่งลงวันนี้กับวัน
Heung-min Son.
แข่งจริงอาจจะไม่สมจริงไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
And number ten, Harry Kane.
คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม เอาละทั้งสองทีมทำการทักทายก่อนนะที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนนี้นะฮะ คู่นี้ครับไม่ดูไม่ได้นะฮะก่อนดูคู่จริงก็ดูคู่นี้กันก่อนนะฮะ รับชมและถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง NAWENG ROVER แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ และนี่คือ line up ครับของทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะสเปอร์ผมวันนี้มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งฮะ คู่เซนเตอร์เป็นอันเดอร์เวลครับยืนคู่กับอีกไดเออร์ฮะกองกลางมีซิโซโก้ครับฮอยส์เบิร์กฮะแนวรุกมีเบลอินโดเบเล่ซอนแล้วก็ หน้าเป้าไปทางด้านของแฮร์รี่เคนนะฮะ ทางด้านของลิเวอร์พูลครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะ มีอาโนมาติ
Thank you.
ฟาบินโญ่โรเบร์ตสันนะฮะกองกลางมีทางด้านของเตียโก้เฮนเดอร์สันไวนาดุมฮะ
Enjoy the game.
แนวรุกสามตัวมีซาร่าฟาบิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่ฮะ ศึกสัตว์ปีกฮะหงแดงเจอกับไก่เดือยทองครับดูว่าคู่นี้จะจบลงเช่นไรฮะผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมนะฮะ เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์เริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกฮะ ส่วนนี้ครับเจ้าบ้าน มาชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีเข้มมันบุกจากซ้ายไปขวาส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับนี้มาชุดเสื้อสีแดงนะฮะ กางเกงก็สีแดงครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ เอาบอลที่ฟิมิโน่ครับ ไวนาดุมไปไม่ได้ครับย้อนที่เตียโก้เอาด้านขวาเติมครับซาร่า ซาร่าเส้นหลังแล้วยังไงเปิดใส่ก้อยมาโมงเฉือนเฉือนเอาเข้าลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลก็นำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะ แม่โมงแบบนี้ก็ได้นะฮะนี่ครับ ซาร่าเปิดใส่ก้อยนะฮะ โมงหันหลังโมงครับโอ้โหมานี่เหลือเกินจังหวะนี้ เจียงเทพเลยครับ โอ้โห หันหลังโหม่งยังเข้าลูกนี้แม่เพื่อนๆ สุดเหลือเกินนะจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะนาทีที่ห้าลิเวอร์พูลออกนำเร็วนะ โอ้เจอลูกโหม่งของมาเน่เข้าไป นี่ถึงกับหลอนเลยนะทางด้านของฮิวโกยอริสนะ
Goal for Liverpool, number ten, Sadio Mane.
เอาครับเอ็นดอมเบเล่ฮะได้บอล ผ่านมาหนึ่งด่านครับ ด้านซ้ายมีเพื่อนครับให้มาที่ซอน ซอนผ่าบอลตรงนี้เองครับซอน ซอนตึงจังหวะหนึ่งฮะ โดนซาร่าแย่งบอลได้จากเท้าฮะ ซาร่า มาที่ทางด้านของเตียโก้คันตาล่าฮะ คืนที่ซาร่า ย้อนมาที่อาโน ให้บอลที่มาติฟฮะมาติฟให้มาที่อาโนอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยเล่นเกมแล้วนะเพราะว่านำเร็วนะฮะ ตั้งใหม่ได้ของมาติฟนะฮะ เฮนเดอร์สัน มาทางด้านของไวนาดุมนะฮะ ไวนาดุมยกเข้ามาที่หน้าของเตียโก้ครับ ซาร่า ซาร่าลูกนี้เอาเสียบอลฮะเป็นบอลของสเปอร์ซอน ซอนครับวิ่งหน้าตั้งมาเองฮะซอนแตะหนีท่านเตียโก้ครับโอ้โหเตียโก้ตามไม่ทันนะซอนมาแล้วมีความเร็ว ข้างในโอ้โหแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับโดนท่านของมาตีฟนะแย่งบอลมาได้นะฮะ อานุครับฝากบอลที่ฟิมิโน่ฮะ เตียโก้ แทงมาที่ทางด้านของไวนาดุมครับเติมมาแล้วจังหวะนี้ไวนาดุมด้านซ้ายมีมานี่ ไวนาดุมเสียบอลครับแต่ว่าลิเวอร์พูลยังเก็บบอลได้ที่แดนกลางนะฮะ มานี่ครับเบิ้ลขึ้นมาที่เฮนเดอร์สัน มานี่ ตอกโซนมาครับ เอาสวยลูลีโรเบอร์สันคอร์ดเข้ามาแต่ว่ายอริสครับยังออกมา รับบอลไว้ได้จังหวะนี้ ยอริสครับวางยาวขึ้นมา ลิเวอร์พูลยังเก็บบอลได้ฮะ โอ้ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลเริ่มตั้งเกมได้หลังจากผ่านมา ยี่สิบ นาทีนะ แทงมาที่ซาร่าแต่ว่าล้ำหน้าไปครับจังหวะนี้ โอ้ลูกนี้ชัดเจนฮะลูกนี้ล้ำหน้าจริงฮะสเปอร์ครับสาดยาวขึ้นมา ลิเวอร์พูลยังเก็บบอลได้ฮะโอ้โหนี่เฮนเดอร์สันที่ว่าตัดเกมตรงกลางได้ดีนะฮะจอร์แดนเฮนเดอร์สัน มานี่ครับให้ที่ไวดุมคืนที่มานี่ ฟิกิโน่ ย้อนเข้ากลางมาเฮนเดอร์สันตอกโซนมาที่เตียโก้เข้าซ้ายยังไม่ซัดใจตัวนี้กดด้วยซ้ายแต่โอ้โหแต่ว่าติดบล็อกของสเปอร์ โรเบิร์ตสันนะ เฮนเดอร์สัน สดิโอมานี่ครับ เปิดอีกทีนึงยังติดแซกอลิเย่ฮะยังได้ลูกเตะมุมครับลิเวอร์พูล ดูว่าลิเวอร์พูลจะมาสูตรไหนเล่นสั้นนะเตียโก้ไต่เส้นขึ้นมาจิ้มมาที่ซาร่า ซาร่า โยกมาโตกเน้นๆแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบกับเฟอร์มิโน่แม่ ขึ้นคนเดียวนะจังหวะนี้ครับแต่ว่ากดไม่ลงฮะ กดลงนะแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะเพื่อน <laughs> เอาลูกตั้งเตะของสเปอร์บ้างฮะโยริสวางยาวมาเป้าหมายที่ซอนเฮงมิน ซอนหม่งชงเข้ากลางที่เอ็นดอมเบเล่ครับ ย้อนขึ้นมาที่สโก้ แฮร์รี่เคน คืนมาที่ฮอยสเบิร์กครับแฮร์รี่เคน ด้านขวามีเกรดเบลฮะ เกรดเบลครับได้บอลฮะ มาที่แซคเลีย จิ้มมาที่เบล เบลให้มาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนมาเองไหม ดึงจังหวะหนึ่งเอาครับฟาบิโยดักบอลได้ฮะ มาติฟ มาติฟวางยาวๆฮะตรงนี้ โอ้ยาวจัดๆตรงนี้ครับโอ้ กะลัดไก่ยอริสนะแม่ แต่ว่ามันไกลเกินนะฮะลูกนี้ อาบลิเวอร์พูลเก็บบอลได้นะฮะตอนนี้ ผ่านมาสามสิบห้าทีนี้ครับ ทุกอย่างนี่เป็นเกมของลิเวอร์พูลหมดแล้วนะฮะ ส่วนสเปอร์นี่ต้องอาศัยจังหวะโต้กลับอย่างเดียวนะเพื่อนๆครับก็รับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ ฝากกด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผมแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER แล้วก็แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์นะฮะลิงก์ด้านล่างครับผมเพื่อนยังไงก็ฝากรบกวนหน่อยนะฮะ เอ็นดอมเบเล่ครับด้านขวาเบลขอบอลแต่ว่าเสียบอลเนี่ยลิเวอร์พูลฮะ เตียโก้ครับฟิมิโน่ คืนมาที่เฮเดสัน ซาร่าครับ ย้อนมาที่อาโน วันนี้ด้านขวาลิเวอร์พูลนี่อาโนนี่ไม่ค่อยเติมเกมเท่าไหร่นะวันนี้ เตียโก้ครับเอาใจเสียเองฮะสเปอร์แย่งบอลได้ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ แฮร์รี่เคนครับให้มาที่เกรดเบล เกรดเบลตั้งใหม่ครับที่ซิโซโก้ เอเดเบเลครับ เอเดเบเล่ตวัดมาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนต้องย้อนมาที่ฮอยสเบิร์กฮะแฮร์รี่เคนอีกครั้งหนึ่ง แฮร์รี่เคนครับด้านซ้ายเติมนะมาครับจังหวะนี้สเปอร์ ครึ่งแรกครับกรรมการทดหนึ่งนาทีนะฮะ ยังได้ครับฮอยสเบิร์ก จังหวะสุดท้ายของครึ่งแรกครับจังหวะนี้ยังวนอยู่ครับด้านข้างยังไม่ไปไหนนะตอนนี้ เอาเดี๋ยวเปิดนะจังหวะนี้ยังวนไปหาที่แคบนะฮะด้านของสเปอร์ ก่อนเข้ามาลูกนี้แฮร์รี่เคนโมงแต่ว่าผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะเพราะว่า เลยมาหลายนาทีแล้วนะฮะ เอาครับครึ่งแรกก็จบไปแล้วนะฮะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนลิเวอร์พูลตอนนี้ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับเริ่มเกมในครึ่งหลังนะต้องดูครับว่า ผู้จัดการทีมทั้งสองทีมนี้จะแก้เกมยังไงนะฮะ ส่วนรายชื่อผู้เล่นครับในครึ่งหลังนี้ยังใช้ชุดเดิมในครึ่งแรกนะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเล่นสำหรับทั้งสองฝ่ายนะฮะฮอยสเบิร์กฮะแฮร์รี่เคน เคยมาที่ฮอยสเบิร์ก ซ้าย ลิกลอนครับมาเองกันจังหวะนี้อโนครับตามมากดดันอยู่นะฮะ ลิกลอน คืนมาทางด้านของฮอยสเบิร์ก แฮร์รี่เคน ฮอยสเบิร์กโยกมาตรงนี้แต่ว่ามันลึกนิดนึงฮะแม่ เบเกอร์ออกมาตัดบอลไม่ได้นะครับ บอลยังไม่ออกครับเป็นบอลของสเปอร์นะตรงนี้ครับ แซกอาริเย่ มาด้านขวาสุดครับที่เกรเบลเบลเดงจี้เข้ามา ตบเข้าในมาที่แฮร์รี่เคน คืนมาที่เบล เกรเบลครับ ให้มาแซกอาริเย่ โยกมาฮะเอ้ยขอแพ้เป็นเกรเบลตวัดเข้าในมาแหม่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นจังหวะบอลของลิเวอร์พูลบ้างครับโยนยาวที่ซาดิโอมาเน่นะฮะ ไวนาดุมคืนที่มาเน่ ไวนาดุมเล่นกับมาเน่ครับ ตอนนี้บอลอยู่ด้านกราบซ้ายนะฮะมาเน่ ดวลกับแซกอาริเย่ ไหลเข้ากลางมาที่ทางด้านของฟิมิโน ฟิโนคืนมาที่มาเน่ครั้งหนึ่งฮะมาเน่เลี้ยงจี้เข้ามา เปิดลูกนี้เข้ามาแต่ว่าไดเออร์ยังโหม่งสกัดไม่ได้สเปอร์จะสวนเร็วครับแต่ว่าโดนทางลิเวอร์พูลที่ pressing นะฮะ จังหวะนี้ถือว่าแก้ไขได้ดีครับเกรดเบลได้บอลนะแต่ว่าจับบอลลั่นไปเอง ไม่อยู่นะโอ้
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
น่าเสียดายนะเอามีการเปลี่ยนตัวเตียโก้โดนถอดออกแล้วฮะแล้วก็ส่งด้านของเจมส์มิลเนอร์
number six, Thiago, to be replaced by
ลงมานะครับ
number seven, James Milner.
ก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปลี่ยนตัวก่อนนะฮะ มานี่ครั้งหนึ่งครับ โรเบิร์ตสันยกเข้ามา ฟิโน่มงชงครับเป็นบอลของสเปอร์ แซกอาริเย่ แซกอาริเย่โดนดึงโดนงัดนะฮะต้องตั้งใหม่ที่เอเดเวลครับ เอาแฮร์รี่เคนพลิกได้ฮะ ซิโซโก้ ซิโซโก้เสียบอลนะครับ มิลเนอร์ครับมงตั้งใหม่ที่มาติฟเลยนะฮะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลครับเคาะไปเคาะมาเล่นกับเวลาตอนนี้ นำหนึ่งศูนย์ที่ว่าเล่นสบายกว่าแต่ว่าประมาทไม่ได้นะลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับฟุตบอลนะฮะ ลูกกลมๆครับข้างในมีรูนะฮะ เอาพวกนี้เอ็นดับเบิลเล่ครับ แฮร์รี่เคน ด้านขวาเติมครับเกรเบล แกเรตเบลครับคืนมาที่อันเดอร์เบล แกเรตเบลเด้งตัดเข้าในมา ให้มาที่แซกอเลเย่ ซิโซโก้ ซิโซโก้คืนมาที่แซกอเลเย่ฮะ แซกอเลเย่มาเอาครับอินโดเมเล่พลิกได้ครับไหลมาที่ฮอยสเบิร์กฮอยสเบิร์กแทงไหมมาที่ทางด้านของซิโซโก้ โอ้โหหาจังหวะแทงไม่ได้นะ เอาครับแกเรตเบลด้านขวา ต้องย้อนขึ้นมาที่แซกอเลเย่ฮะ ตอนนี้ครับเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึงสิบห้านาทีนะตอนนี้ เดี๋ยวเป็นด้านของทีมเยือนลิเวอร์พูลครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เอลีเย่เปิดโอ้ยมาติดแม่โมงนี้เกือบผิดเหลี่ยมนะโอ้ย ยังดีครับที่เบเกอร์ยืนถูกตำแหน่งนะฮะ ครับช่วงท้ายเกมครับเป็นเกมของทางฝั่งสเปอร์นะฮะ ตอนนี้แนวรับของลิเวอร์พูลนี่ต้องมีสมาธินะฮะสเปอร์ค่อยๆเคาะบอลขึ้นมาตอนนี้ครับเดินไปเร็วครับโดนบีบครับต้องตั้งใหม่ที่ไดเออร์ เอลิเคครับมงชงมาเอ็นดอมเบเล่ โยกมาฝาบินโยครับยังดักไว้ได้นะฮะ ตอนเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งหลังนะเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึงสิบนาทีนะฮะ ช่วงท้ายเกมนี้สเปอร์ดูดีกว่าครับ วันนี้ซอนทั้งมินนี่ยังเงียบเลยนะวันนี้ ฮอยสเบิร์กย้อนมาลิคลอน เดเบเล่ยกมาซอนเนืองมินตวัดเข้าในแฮร์รี่เคนเรียบร้อยครับสองให้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ซอนจ่ายเคนยิงนะโอ้ลูกนี้นี่ครับที่ผมเคยเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าลิเวอร์พูลครับนำหนึ่งลูกนี่ต้อง ได้รับก็มีสมาธิหน่อยนะฮะแต่ก็โดนจนได้จังหวะนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับจังหวะยกมาไม่ล้ำหน้านะแล้วก็ซอนตวัดเข้าในนะครับ โอ้ฟาบินโญ่ครับวันนี้ตามแฮร์รี่เคนไม่ทันนะจังหวะนี้นะ โอ้แต่ต้องยอมจริงครับตรงนี้แฮร์รี่เคนยิงได้ดีมากฮะ เอาครับช่วงท้ายครึ่งหลังฮะสเปอร์ตีเสมอจนได้แล้วก็เปลี่ยนตัวครับ
Tottenham Hotspur goal! Number ten, Harry Kane.
ครับเอ็นดอมเบเล่ครับโดนถอดออกกันแล้วก็ส่งด้านของโลเซลโซลงมานะฮะ สดิโอมานี่ วนด้านข้างฮะ ย้อนขึ้นมาที่โรเบร์ตสัน มานี่ โดนจิบอลออกข้างฮะเอาสเปอร์ได้ทุ่มฮะลูกนี้ เกรเบลคืนมาที่โลเซโซ ซิสโก้ครับคืนมาที่ฮอยสเบิร์ก ฮอยสเบิร์กมาด้านซ้ายซอนตวัดมาที่แฮร์รี่เคน ซิโซโก้ด้านขวาเติมมาแต่ย้อนมาที่โรเซโซ ซิโซโก้ คือหลังกรรมการทดสองทีก็ทดครบแล้วนะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะฮะ การจะลองการแข่งขันระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลก็จบไปฮะเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งคนละหนึ่งแต้มผม ส่วนคู่แข่งขันจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า